แอบส่องโรงพยาบาลสนามขอนแก่น จากการที่ที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่น ได้พิจารณาเลือกโรงพยาบาลสนาม หรือที่พักสำหรับการกักตัว เบื้องต้นได้คัดเลือก2แห่ง คือที่โรงแรมกรีนและโรงแรมลาวิลล่า โรงแรมทั้งสองแห่งตั้งอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น โดยที่โรงแรมทั้งสองแห่งมีขนาดเล็กและสะดวกในการควบคุมดูแล และสามารถปฏิบัติตามเกณฑ์มาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้ ขณะนี้โรงแรมทั้งสองแห่งได้รับแพทย์และพยาบาลที่เป็นกลุ่มเสี่ยง จากการรักษาผู้ป่วย ทั้งทีมจากโรงพยาบาลน้ำพอง และโรงพยาบาลขอนแก่น โดยผู้ที่เข้าพักจะต้องซักเสื้อผ้าเอง ทางโรงแรมมีบริการเสิร์ฟอาหาร จัดไว้ที่หน้าห้องทั้ง3มื้อ มีบริการ Wi-Fi เพื่อการติดต่อสื่อสาร นางสาวฉัตรอุมาพันธ์จำรัด ผู้จัดการโรงแรมลาวิลล่าบอกว่า ภูมิใจและดีใจที่ได้ให้บริการ
โรงแรมนี้มีอยู่ 42 ห้องนะคะ การดูแลผู้เข้ามาพักก็คือการจะถูกคัดกรองจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบคุณภาพของห้องพักแต่ละห้องก่อนที่จะให้เข้าพักนะคะ แล้วก็สอนพนักงานที่อยู่โรงแรมทุกท่าน สอนอาสาสมัครทุกท่านในการป้องกันดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็อบรมผู้เข้าพักทุกท่านว่าต้องดูแลยังไงปฏิบัติตัวอย่างไรก่อนเข้าพักค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล ผ่านคณะกรรมการป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติ กรณีฉุกเฉินจังหวัดขอนแก่น ทั้งนี้เพื่อการเฝ้าระวังและควบคุมติดตามการระบาดของโรค ประเมินสถานการณ์ ระดับความรุนแรง และมีปัจจัยชี้บ่งต่างๆว่ามีความจำเป็นต้องป้องกันหรือยับยั้ง ซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้ดำเนินการควบคู่กับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดขอนแก่นในการประเมินสถานการณ์ร่วมกัน